นี่จ้ะมื้อนี้เฮาสิมาผัดใส่กุ้งเนาะจ้ะหน่อไม้ฝรั่งที่เฮาปลูกไว้เนาะที่เฮาเก็บมาเนาะเฮาสิมาผัดใส่กุ้งเนาะกับน้ำมันหอยเนาะจ้ะใส่พริกนำเนาะ แล้วก็เปิดไฟเนาะจ้ะใส่น้ำมัน จักนิดหน่อยเนาะจ้ะ พอแล้ว เราก็สิเติมกระเทียมลงไปนะจ๊ะกระเทียมสับลงไป พริกเราก็เป็นพริกในช่องฟรีซนะจ๊ะ พริกที่แช่ไว้ในช่องฟรีซ เสร็จแล้วเราก็จะเติมพริกลงไปจ้ะพริกนี่บ่ค่อยเผ็ดนะจ๊ะเนาะเป็นพริก บ่ค่อยเผ็ด ผัดเสร็จแล้วเนาะพริกเริ่มจะ ออกสุกๆแน่แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะจ๊ะ ในระหว่างที่เรารอกุ้งสุกเนาะจ้ะเนาะ ให้สุกครึ่งๆเนาะเราก็สิเอาหน่อไม้ฝรั่งไปลวกเนาะจ้ะใส่ไปเลยเนาะ เอาแค่ลวกๆเนาะจ้ะเนาะเขียวๆลวกให้น้ำขมๆเขาออกมาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตักพักไว้เนาะจ้ะ ลวกแค่นี้เองเนาะ อันนี้เราลวกไว้แต่กินกับน้ำพริกแล้วนะจ๊ะเนาะ ต้นน้อยๆนะ งั้นเราสิเติมเกลือลงไปจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อความนัวเนาะใส่เกลือนำจักหน่อย เริ่มมาแล้วเราก็เติมหน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งก็เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะจ้ะถ้าผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้เอาไปใส่น้ำแกงหน่อไม้ก็ได้เนาะจ้ะมันสิขมอำลำใส่กันเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศมีหน่อไม้กระป๋องก็ผัดใส่หน่อแกงใส่หน่อไม้กระป๋องเนาะจ้ะ เอาอันนี้ผสมลงไปมันสิได้ขึ้นโป่งเนาะจ้ะพี่น้อง ขึ้นโป่งมันสิได้หลายเนาะต่อจากนั้นเราก็สิเติมน้ำมันหอยลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะจักช้อนเดียวก็พอเนาะ แค่นี้ก็พอนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็สิใส่น้ำตาลทรายจักนิดนึงเนาะจ้ะเนาะเพื่อที่ว่าจะให้เขามีรสชาติกลมกล่อม ใส่น้ำมันหอยซอสหอยนางรม นี่ใส่แค่นี้ก็พอเนาะจ้ะ ซอสหอยนางรมก็ แซ่บแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่กับผัดกับ เนี่ยมันแซ่บแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่แค่พอให้มันได้รสชาติเนาะจังซี่เนาะ ถ้าผักของเราแห้งเกินไปเราก็เหยาะน้ำได้น้อยนึงเนาะจ้ะเนาะ เพื่อจะให้มีน้ำคลุกคลิกมันจะได้บ่แข็งเนาะจ้ะ ผักหรือผัดของเราจะได้บ่แข็งตัวเนาะจ้ะเราก็เติมน้ำไปนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันเนาะจ้ะเนาะต่อจากนั้นแล้วเราก็สิเติมน้ำปลาไปนิดนึงเนาะจ้ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะเนาะแค่นี้ก็พอแล้วก็ซิมเบิ่งเนาะจ้ะว่าเค็มหรือว่ารสชาติพอดีบ่ เราสิเติมเกลือไปหน่อยนึงเนาะจ้ะอีกเติมเกลืออีกหน่อยนึงแค่นี้ก็พอแล้ว โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะนี่ ผักเขาก็ผัดผักเขาก็สิได้เขียวๆแล้วก็สุกทันกันเนาะจ้ะ สุกสม่ำเสมอ โอเคเราสิไปเสิร์ฟตักเสิร์ฟเลยจ้ะ จ้ะก็สิ เสิร์ฟเลยจ้ะ นี่น่ากินบ่พี่น้องใส่กระเทียมหลายๆมันจังหอมนะจ้ะกระเทียมเราปลูกเองบ่ต้องย่าน <laughs> โอเค เบิ่งแน่น่ากินบ่ น่ากินบ่จ้ะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ผัดพริก แซ่บๆจ้ะพี่น้องทุกคน อันนี้เราปลูกเองจ้ะ ปีนี้เป็นปีที่สองได้กินแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปีที่แล้วนี่บ่ทันได้ออกหน่อเนาะออกก็ออกน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง หิวเลยจ้ะ ไปกินนำกันจ้ะตักข้าวสวยกินนำกันเนาะเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเขาสิเอาไปลวกจิ้มกันน้ำพริกเนาะจ้ะ เป็นหน่อน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเฮาปลูกแล้วเฮาเก็บจังไดเนาะจ้ะเนาะ จะตามไปเบิ่งในสวนเลยจ้ะ สีสันน่ากิน เป็นตาแซ่บจ้ะ นี่เนาะสิลวกใส่น้ำเก่าเนี่ยเนาะจ้ะเนาะที่เราลวก อันนี้เป็น ต้นน้อยๆเล็กๆของเขานะจ๊ะหน่อน้อยๆเล็กๆของเขา แล้วก็เอามาลวกจิ้มน้ำพริกเนาะจ้ะ ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ ลืมใส่เกลือเนาะจ้ะใส่เกลือจักน้อยนึงเนาะ แต่ว่าผักเขาสิได้ คงความสวยแล้วมีสีเนาะแต่ว่าบ่ถึงนาทีหรอกจ้ะเดี๋ยวก็เบิด ใส่แล้วบัดนี้ปิดไฟได้เลยนะจ๊ะ เราก็สิตัก ออก บ่สุกแล้วก็สิอ่อนๆจังซี่ล่ะจ้ะ อ่อนๆนิ่มๆเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย สุกแล้วไปกินกับน้ำพริกเนาะจ้ะ นี่เอาไปลวกเมื่อกี้เนาะจ้ะ กินกับน้ำพริกปลาร้าเนาะ นี่จ้ะ น้ำพริกปลาร้า เห็นบ่จ้ะ วันนี้เมนูมีแต่หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ กินพืชผักตามฤดูกาลเนาะจ้ะหรือผลไม้ตามฤดูกาลจะดีที่สุดเนาะจ้ะ น่ากินไหมจ้ะ โดนฝนเนาะจ้ะกำลังอวบๆน่ากินเนาะจ้ะ ไปกินข้าวกับน้ำพริกบาดนี้ เห็นบ่จ้ะ มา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 พี่น้อง เดี๋ยวไปตักข้าวกันบาดนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวผัดกุ้งบ่มีปูปูเบิดเนาะกินข้าวผัดกุ้ง กุ้ง8 ตัว กินเท่าละ8 ตัวพอละพี่แว่น แล้วจมใส่หลายไปได้ดอกจม แล้วกินบ่เบิดเนาะ กำลังสอกหาเบียร์ ข้าวผัดเป็นเดี๋ยวเราสิให้พี่แว่นซิมมัน ผัดหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องซิมเนาะโดนบังคับจักหน่อยมื้อนี้ ให้พี่แว่นซิม อันนี้เป็นวันหยุดเนาะ
เบียร์ที่ทำเองอะใครจะหมดแล้ว
เบียร์ก็ใกล้สิเบิดแล้วสิได้กิน สิได้เฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
อะไรเนี่ย
<laughs> ซิมให้แน่พี่แว่น ผัดหน่อไม้
ชื่ออะไรเนี่ย
ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งพริกนี้ไม่เผ็ดหรอกเป็นพริกอิตาลีลองชิมสิ ซิมกุ้งก่อนบ่ฮะเนี่ย ซิมหน่อไม้ติล่ะ
ก็ยังไม่ใส่น้ำปลาที่นะ นี่เอาออกนะ เป็นกระต่าย
<laughs> อะไรนะ เหมือนเป็นกระต่ายโอ้ยเนาะ
ใส่น้ำปลานะ อร่อยนะ
ไม่มีปูจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ชิมก็ก่อน ลองชิมสิ ชิมหน่อไม้ก่อนสิ ให้ชิมหน่อไม้ไม่ให้ชิมกุ้ง กุ้งเคยกินแล้วนี่ อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม
อะไรมันเดิม
ข้าวผัดนะ
ก็เผ็ดนิดๆนะ
เอาผักด้วยเอาผัก เอาผัก
อันนี้ปีกเผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดใช่ไหม
หนอพริกไม่เผ็ดหรอกพริกอิตาลี
อันนี้ไม่เผ็ดอ่ะ
เนาะ
แน่ใจไหม
ลองสิลองสิ
สกูล่ะ
สิ
จะตีหัวนะ
เห็นไหมมันผัดไปแล้วไม่น่าเผ็ดเผ็ดปะ นิดนึง
เผ็ดสิ
เผ็ดมากเหรอ ไหนกินหน่อไม้ฝรั่งให้ดูสิ กินเยอะๆเนี้ยอีกอันนึงเนี้ยหน่อไม้ฝรั่ง
เผ็ด ที่ไหน
อะไรอันเขียวๆนั่นน่ะ
เนี่ย
สีแดงๆมันเป็นพริกด้วยน่ะ นั่นแหละบอกว่า ก็ไม่ได้บอกให้กินเด้อล่ะ ให้กินหน่อไม้ฝรั่งพุ่นนะบอกอะ ไปกินบักพริกเนาะ เป็นยังไงรสชาติดีไหมหน่อไม้ฝรั่งเราปลูกเอง ผ่านนะโอ้ล่ะ
ว่าปูอะไรกว่า
ฮะ
ปูอะไรกว่า
ปูอ๋อหมายถึง อันนั้นน่ะไม่หน่อไม้ฝรั่งนี่เป็นยังไงกินได้ไหมเบียร์
ฉีกินได้ กินได้
แต่ไม่ได้ชอบมากใช่ไหม จะกินอีกไหม กินได้นะ
กินได้
อ๋อแต่ก็ผัดมีปูด้วยจะอร่อย
อืม
สีปูกระป๋องนั้นมันนัวมาก โอ้พี่น้องเอาตักบักพริกอีกแล้วป่ะฮัน โอ้ โอ้กินบักพริกในเมียไทยก็กินบักพริกติดแล้วบ่ายนี่
เผ็ด
<laughs> แค่นี้ละพี่แว่น
อืม
<laughs> โอเค